สุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญซึ่งนำสุขมาให้ ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูปลัดสมชายธรรมทีโป เจ้าอาวาสวัดพระสังกัจจายน์ หมู่บ้านทรัพย์อุดมมงคลธรรม อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ อาตมาภาพก็ขออยากจะมาเชื้อเชิญเจริญพร แจ้งข่าวสารให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ซึ่งตอนนี้วัดพระสังกัจจายน์ ซึ่งซึ่งก็ถูกลมพายุพัดวิหารพังเสียหายไปมาก เพราะทำด้วยไม้เก่า ก็ทางวัดก็อยากจะปฏิบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ เพื่อจะได้มาทำศาสนกิจ ทำวัดสวดมนต์ ตอนนี้ทางวัดของเราก็ยังขาดแคลนทุนทรัพย์ปัจจุปัจจัย อย่างเช่นอิฐหินปูนทรายที่จะมาบูรณะ ก็คณะกรรมการวัด ได้ประชุมกันว่าอยากจะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นมาใหม่ จึงขอเรียนเชิญญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี เพื่อจะนำปัจจุปัจจัย สมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ก็น้ำที่อยู่ในในบ่อนี้เราก็เอาไปใช้ในห้องน้ำเพื่อจะเอามาอาบน้ำเอาไปใช้ล้างถ้วยล้างจาน เพราะตอนนี้ระบบน้ำประปาก็ยังเข้าไม่ถึง สุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมทำในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ ภาระ ปฏิภาณธนสมบัติ ทุกทิพาราตรีการเทินสาธุเจริญพร